ประกวดเสียงกลองนะคะ รอบแรกผ่านไปนะคะสิบวินาทีนะคะ ต่อรอบนะคะ
ผ่านไปหนึ่งค้อนนะครับ
เขาเรียกว่าค้อนนะคะค้อนหนึ่งค้อนสอง การเสียงกลองนะคะ ทุกคนนะคะ แต่ละหมู่แต่ละหมู่ มีมุมแดงกับมุมน้ำเงินนะคะ
แฟนๆเชียร์กันใกล้ชิดเลยนะครับ หรือติดขอบสนามเลยก็ว่าได้นะครับ
อันนี้ยายยายเชียร์ติดขอบสนามนะคะนี่ยาย มุมน้ำเงินนะคะนี่มุมน้ำเงินค่ะ
ต่อไปเป็นค้อนสุดท้ายของคู่ที่สามนะครับ
ก็จะเปลี่ยนนะคะสามยกก็เปลี่ยนคนตีนะคะ ทุกคนนะคะอันนี้ อันนี้ก็กรรมการก็กำลังนั่งน่าเครียดอยู่นะคะ ไม่รู้จะให้เสียงไหนนะคะ อ่ากรรมการ ฟังค่ะเสียงไหนค่ะ อ่า ค่ะก็จบไปนะคะทุกค
แฟนๆนะครับท่านผู้ชมบอกว่าสูสีอยู่นะครับคู่นี้สูสีนะครับ
นนะ ก็เป็นการแข่งขันระหว่างมุมน้ำเงิน
เออจนไม่กล้าฟันธงเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับจะได้แจ้งผลให้ทราบนะครับ
มุมแดงเสียงกลองร่องคำกาฬสินธุ์ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะทุกคน